พายุเปลี่ยนทิศเฉียดไทยนิดเดียว รับมือพายุสองลูก อิทธิพลพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม 2566 จากการอัปเดตล่าสุดในช่วงสัปดาห์หน้า หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยต้องเจอกับพายุฤดูร้อน โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกและฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น แบบต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน อีกทั้งเส้นทางของพายุทั้งสองลูก มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวเข้าเฉียดบริเวณประเทศไทย ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรา อาจเจอกับพายุเป็นลูกแรกหรือไม่ โดยแนวโน้มพื้นที่เสี่ยงภัยจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุด การเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน และการเคลื่อนตัวเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อย ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่า ในวันที่ 13 พฤษภาคม การเคลื่อนตัวของพายุนั้นจะเปลี่ยนไป โดยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาตอนล่าง และพุ่งเสยทะลุเฉียดเข้าบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งการเคลื่อนตัวนี้เปลี่ยนไปจากเดิมที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเมียนมาตอนบน โดยมีเหตุปัจจัยเสริมจากอิทธิพลของพายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ดึงดูดกันและกัน ซึ่งพายุทางทะเลจีนใต้นี้จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง แต่กลับมีทิศทางหมุนวนย้อนกลับไป เนื่องจากถูกเทือกเขาหลวงพระบางที่กั้นไว้ ไม่ให้พายุเข้ามาในบริเวณประเทศไทย และสะท้อนดึงให้พายุอีกลูก ที่ตั้งอยู่บริเวณอ่าวเบงกอล เคลื่อนตัวเบนมาทางขวา เฉียดบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย โดยการเคลื่อนตัวของพายุทุกลูกจะขึ้นอยู่กับลมในระดับ 5,500 เมตร ที่ในช่วงเวลานั้นๆ จะนำพาทิศทางของพายุไปในทิศทางใด โดยเมื่อเราดูลมในระดับ 5,500 เมตร จะเห็นได้ว่า คลื่นกระแสลมพัดเข้าหาพายุ กับเหนี่ยวนำดึงเข้าหาบริเวณประเทศไทยด้วย แต่อย่างไรก็ดี เป็นไปตามที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่า การดูโมเดลในระยะไกลยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละวันเนื่องจากมีเหตุปัจจัยอื่นใดเข้ามาเสริม หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสังเกตจากโมเดลอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นได้ว่าโมเดลยังคงเปลี่ยนแปลงยังไม่นิ่งนะคะแต่สำหรับการเกิดพายุทั้งสองลูกนี้มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนแต่สำหรับเส้นทางการเคลื่อนตัวยังคงต้องติดตามกันแบบต่อเนื่องต่อไปค่ะเมื่อเราติดตามเส้นทางของพายุกันแล้วเรามาติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงนี้กันก่อนนะคะบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งประมาณ10% ถึง 20% ของพื้นที่จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่จะปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม ประกอบกับอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกรวมถึงกระแสลมที่เริ่มเปลี่ยนทิศทางมาเป็นลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกรวมถึงภาคใต้ด้วยจึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งจากปัจจัยต่างๆดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 39-42 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและอุทัยธานีอุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 39-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวันทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 27-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือจึงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ระวังโรคลมแดดที่อาจเกิดขึ้นในช่วงที่สภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วย จากนั้นตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไปบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลของพายุฤดูร้อน โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ช่วงดังกล่าวบริเวณประเทศไทยของเรา มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดปกคลุมอยู่ก่อนหน้า จึงส่งผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อน โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดได้ติดตามสถานการณ์ในบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นหลายรอบที่ผ่านมา ส่งผลทำให้สร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องไปเกือบหมื่นหลังคาเรือน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า โดยจะเกิดแบบต่อเนื่องทั้งวัน แบบสลับพื้นที่กันไป ตั้งแต่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน โดยจากโมเดลปรากฏพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นบางแห่งด้วย ในขณะที่ช่วงดังกล่าว พายุทั้งสองลูกก็เริ่มฟอร์มตัวขึ้น ทั้งทางด้านฝั่งทะเลจีนใต้และฝั่งทะเลอันดามัน ส่งอิทธิพลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม จากอิทธิพลของพายุฤดูร้อน รวมถึงอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองลูก ที่มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุในระดับโซนร้อน และพายุไซโคลน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบถึงแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้านี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศ ที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน เรียกได้ว่าเปลี่ยนกันแบบวันต่อวัน และจากสภาพอากาศในช่วงนี้ที่ยังคงร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและยังคงมีฝนน้อย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ระวังโรคลมแดดที่อาจเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศร้อนถึงร้อนจัด หากพื้นที่ใดต้องเจอกับพายุฤดูร้อน ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ และควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย นอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่า ปรากฏการณ์เอลนิโญในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนที่จะถึงนี้ จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนน้อยกว่าค่าปกติ ในปีนี้หลายพื้นที่อาจเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งมากขึ้น จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน โดยเฉพาะชาวเกษตรกร ได้เตรียมตัวรับมือ ในระยะนี้หากมีฝนตก ควรหาวิธีกักเก็บและสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงที่มีฝนน้อย นอกจากแนวโน้มที่ว่าช่วงฤดูฝนปีนี้ฝนจะน้อยกว่าค่าปกติแล้ว หลายพื้นที่อาจเจอปรากฏการณ์ฝนทิ้งช่วงอีกด้วย ก่อนทำการเพาะปลูกให้คำนวณและวางแผนการใช้น้ำให้เป็นไปตามระบบ หากรอน้ำฝนที่จะเกิดขึ้น เพื่อใช้ในการเพาะปลูกเพียงอย่างเดียว ไม่มีน้ำสำรองไว้ใช้ อาจส่งผลทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมทั้งให้ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ